สวัสดีครับ พบกับผมปอน Mirage ครับ วันนี้เราอยู่กับรถ ALPHARD AV สามสิบ ครับ คันนี้นะครับมาใส่เป็นหน้าจอ Android ในสเปค RAM แปด ROM สองห้าหก ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยครับ สามารถ Touch Screen ที่หน้าจอได้เลยนะครับ และตัวนี้ CPU มาพร้อมกับ Speed Clock ที่แรงที่สุดในท้องตลาดเลยครับ ส่วนหน้าจอด้านหลังนะครับเป็นแบบฝังเรียบนะครับ เป็นเพดานฝังเรียบขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วครับ เดี๋ยวงานติดตั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ ALPHARD AV สามสิบ คันนี้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอตรงรุ่นนะครับของ Alphard ครับมาพร้อมกับกล้องนะครับที่สามารถ Touch Screen บนหน้าจอได้เลยครับนี่ครับอันนี้จะเป็นตัวกล้องหน้านะครับเราจะใช้งานนะครับเราแตะไปที่กล้องตัวไหนนะครับกล้องตัวนั้นก็จะทำงานทันทีเราแกะไปที่กล้องซ้ายกล้องซ้ายก็จะขึ้นมาที่หน้าจอเลยครับกล้องขวาครับ กล้องหลังครับ กล้องหน้าครับ หรือถ้ายังไม่ชัดพอนะครับเรายังสามารถแตะที่ตัวรถครับหมุนดูได้เลยครับพี่อย่างนี้เลยครับ รอบคันเลยฮะสะดวกสบายมากๆนะครับไม่ต้องกลัวที่เราจะถอยชนอะไรเลยนะครับและตัวนี้นะครับตัวหน้าจอยังมาในสเปค RAM แปด ROM สองห้าหก นะครับ CPU มากับ Speed Clock ที่แรงที่สุดในท้องตลาดครับ เราไปลองชมกันอย่าง YouTube ครับ YouTube นะครับก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้เราเลือกรับชมมากมายเลยครับ ไปลองชมสักอันหนึ่งครับ
I know he's just not right for you.
ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ
And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop.
นอกจากนี้นะครับยัง สามารถแบ่งหน้าจอสองหน้าจอ เล่นพร้อมกันได้ด้วย ครับ Picture in Picture ครับ เราทำการเปิดแอปที่เราจะเล่นทั้งสองอย่างไว้พร้อมๆกันนะครับอย่างผมจะใช้งานแผนที่นะครับแล้วก็จะใช้งาน YouTube นะครับไปพร้อมๆกันเราทำการเปิดทั้งสองแอปไว้ก่อนนะครับเรากดไปที่ YouTube เลยครับ กดไปที่แผนที่เลยครับ Picture in Picture ครับเล่นสองหน้าจอพร้อมกันครับ
I know I can treat you better than
นอกจากนี้นะครับคันนี้นะครับยังใส่เป็นจอเพดานฝังเรียบด้วยครับ สัญญาณถูกส่งผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ครับชัดแจ๋วครับ
Wasting time on all your wasted time when you should be with me instead. I know I can treat you better, better than he can. I'll stop time for you.
เป็นยังไงบ้างครับกับงานติดตั้งของร้านเราครับลงตัวมากๆเลยนะครับท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับพบกันในวิดีโอถัดไปวันนี้สวัสดีครับ